ชาวบ้านหมู่ที่สามบนเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีช่วยกันขนแผ่นไม้นำไปสร้างสะพานเชื่อมระหว่างท่าเรือวัดไผ่ล้อมกับประตูทางเข้าวัดไว้รออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่จะมากันมากในวันเสาร์อาทิตย์เพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจนท่วมทั่วบริเวณประมาณ สามสิบ เซนติเมตร การป้องกันแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาคือวัดทั้งแปดแห่งบนเกาะเกร็ดนอกจากวัดปรมายิกาวาสวรวิหารซึ่งเป็นอารามหลวงชั้นโทมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประยุกต์และอุโบสถเก่าแก่หลายร้อยปีจึงมีหน่วยงานรัฐมาร่วมสร้างแนวกำแพงคอนกรีตสูงกั้นน้ำเป็นอย่างดี ส่วนวัดที่เหลือมีเพียงชาวบ้านและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดร่วมมือกันป้องกันโดยใช้กระสอบทรายและแผ่นไม้กั้นเป็นกำแพงชั่วคราว นายธนโชติ ลือประดิษฐ์ชาวบ้านเกาะเกร็ดบอกว่าคนที่นี่ปรับการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำได้แล้วเพราะเจอปัญหาน้ำเอ่อท่วมแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงโดยชาวบ้านยอมให้น้ำเข้าท่วมบ้านแต่ไม่ยอมให้น้ำเข้าท่วมวัดเพราะถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
เกาะเกร็ด ท่วมตั้งหมื่นกว่าหลัง เกาะเกร็ดมีถึงหมื่นหลังเลย ว่าเรื่องในข่าวเมื่อเช้าฟังข่าวเองคุณหนึ่งนะ เขาบอกว่าประกาศเขตภัยพิบัติแล้วก็เกาะเกร็ดโดนท่วมหมื่นกว่าหลังผมก็สงสัยอยู่นี่ตั้งนานแล้วมันมีถึงหมื่นหลังไม่เคยมี ห้าพันหลังก็เก่งแล้ว ก็เป็นหมื่นหลัง
ความแตกต่างของวัดเสาธงทองจากทั้งสองวัดที่ผมเดินเข้ามานะครับนั่นก็คือวัดเสาธงทองนี้ไม่มีกำแพงวัดกั้นนะครับทำให้น้ำไหลเต็มพื้นที่จะเห็นได้ว่าด้านหลังผมมีเจดีย์ศิลปะอยุธยารวมถึงโบสถ์นะครับซึ่งเป็นที่น่ากังวลว่าศิลปะต่างๆเหล่านี้อาจจะเสียหายได้จากน้ำไหลท่วมครับ วัดเสาธงทองเป็นอีกวัดที่มีอายุเก่าแก่ไม่แพ้กันเดิมชื่อวัดสวนหมากศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายมีเจดีย์ย่อมุมสิบสองขนาดใหญ่อยู่หลังโบสถ์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในเขตอำเภอปากเกร็ด และก็เป็นเพียงวัดเดียวที่มีเจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองซึ่งหาดูได้ยากตั้งอยู่หน้าโบสถ์เมื่อสำรวจภายในโบสถ์พบเศษใบไม้และคราบน้ำเพิ่งจะแห้งไปไม่กี่ชั่วโมงชาวบ้านบอกว่าน้ำซึมจากด้านล่างวิธีป้องกันขณะนี้มีเพียงการตั้งเครื่องสูบน้ำระบายออกไปซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเก้า นอกจากนี้ยังมีอีกหลายวัดรายล้อมรอบเกาะโดยชาวบ้านเองก็พยายามป้องกันน้ำได้ตามความสามารถที่มีและยิ่งเฉพาะวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้น้ำทะเลจะเริ่มหนุนสูงบวกกับน้ำเหนือซึ่งพื้นที่แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นด่านแรกที่จะวัดผลกระทบจากภัยน้ำก่อนจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครนนทวัฒน์ วรศรีถ่ายภาพ ภควัฒน์ โฉมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน